สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเราลองมากินนะ Tomitaramen นะที่ CentralwOrld ที่เขาบอกว่าเป็นราเมนอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะฮะ ดู เราสั่งเป็นไซส์ใหญ่มาซุป มาลองดูนะ ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า เริ่มเลย เนี่ยแบบน้ำแบบข้นๆแบบนี้เลยครับ เส้นมันแบบมันมีกลิ่นปลากลิ่นกุ้งอยู่นะครับ น้ำมันก็ข้นอยู่นะฮะ ก็อร่อยดีนะ แต่สำหรับผมอะมันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้น โอเค อันนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่เป็นซุปไก่นะฮะ ก็คือโยเบอร์2เลย เรามาชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า คือซุปเข้มข้นมากเลยอะรสไก่นี่แบบแรงมากเลยครับ ก็คือเข้มข้นมากๆ อันนี้เส้นจะเล็กกว่านะฮะ อร่อยอ่ะ อร่อยดี อร่อยดี ก็เหมือนที่ผมกินที่จีนน่ะ ตั้งแต่อาม่าทำให้กินน่ะ ก็รสชาติแบบนี้เลย ไก่อ่ะ รสชาติคล้ายๆกันเลยครับ อร่อย อร่อย ใช้ได้
กินเสร็จแล้วอะจะมาบอกความจริงนะฮะ มาอีกไหม ไม่มาแล้วครับ เมนูจานแรกเลยอะ580 คือ รสชาติมันยังไม่เหมาะสมกับราคานี้ฮะ จานที่2 380 ก็อร่อยกว่า อร่อยกว่า แต่ก็แพงครับ รู้สึกว่าทำไมตอนนี้ทุกอย่างแพงไปหมดเลย ตั้งราคากันเวอร์กันจัง นะครับ